สวัสดีครับพบกับเราช่องพังปีใหม่ครับ วันนี้ มาดูกันครับว่าบัวบาน หนุ่มบัวบานแล้วก็เลิศรัก
เลือดรักเลย
น้องดาวครับมาทำอะไรกันนะครับ
โอ้ยพ่อปีใหม่
วันนี้พ่อปีใหม่
แล้วปีใหม่ไม่มาเหรอครับ
มามาถาม ปีใหม่ไม่ได้มาครับ
โอ้
อ๋อ
ปีใหม่ไปไหนอ่ะ
พอดีแม่บ้านไม่อยู่ด้วยก็เลย พ่อปีใหม่มาถ่าย
เอาช้างมาไม่ได้เนาะ
ครับเลยไม่มีคนถ่ายเร็วมาถ่ายให้ดูครับเขาเขาทำอะไรครับพี่เสือครับ
คน ได้ครับ
วันนี้
โมหูเลยเรา
โมโห
เราจะมาเล่นๆนะครับเขาจับเราแต่งตัวเลย้
โอ มาเล่นๆ
แมน
สงสัยว่าจะเป็นงานช้างหรือเปล่าครับ ต้องเป็นงานช้างแถลงข่าวแน่นอนครับ แล้วจะไปงานช้างวันไหนครับ
เออเปลี่ยนเลยละหมื่นนะ
พอดีน้องจอยขึ้นรถแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้วไปอันนี้ให้เรา
น้องจอยไปแล้วครับไปไปเมื่อกี้ครับ
น้องจ่อยไปอันนี้ให้เรานะ
อ๋อ ขึ้นรถไปไปเมื่อกี้
จอยขึ้นรถเดี๋ยววะ
ได้ได้ครับพอดีแม่แม่เขาอยู่กับแม่ อาศัยแม่ โอ้โหดูครับ อันนี้เป็นการแถลงข่าวงานช้างจังหวัดสุรินทร์ครับ
ไปนะหุ่นอ่ะจังจังหวัดวิสั่ง
ดูครับพ่อเรือนครับ วันนี้น้องดาว เฟอร์สตาร์เราโชว์ครับกับพี่โบบานครับดูครับโชว์สเต็ป โอ้
มันไปไม่ได้เจียวไปไม่ได้
สวยเลยครับ ดูน้องดาวเราพ่อเรือนมีอาหารด้วยครับ มีของว่างให้ด้วยครับ ดูครับ วันนี้เรามาไม่หมดทุกเชือกนะครับ น้องบุญก็ยังไม่ได้มาอันนี้มา สามตัวสามเชือกนะครับแต่แก๊งเรา โอ้เนาะ ควันอ้นครับ พี่ละลักครับ แต่งเกี่ยวดูครับที่การแต่งตัว ก็อย่าลืมไปติดตาม ชมงานช้างของเรานะครับ เด็กแก๊งเราพรุ่งนี้จะเดินทาง คร่าวๆพ่อเรือนว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าวัน ซ้อมย่อยซ้อมจริงเราเดี๋ยวค่อยดู ว่าวันไหนนะครับพอพ่อปีใหม่ ยังไม่รู้ว่าเขาจะซ้อมวันไหน ต้องคอยไปติดตามชมกันนะครับ หนุ่มโบบานเราโชว์สเต็ปอย่างเดียวครับ แฟนคลับ เอฟ ซี มาถ่ายรูปนะครับดูการแถลงข่าวงานช้างของเรานะครับ
ปีใหม่น่าจะมานะปีใหม่เนี่ย
โอ้ ปีใหม่
ปีใหม่นะมีคนจับช่วยนะ
ครับไม่มีคนจับช่วยครับ
ถ้าปีใหม่มีคนจับช่วยก็น่าจะ
ช่วงนี้เกี่ยวข้าวเลยควานน้องๆน้องที่บ้านยังไม่ว่างเลยเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จด้วย ก็เลยไม่ไม่มีคนช่วยครับ ก็เลยไม่ได้เอาปีใหม่มาด้วยนะครับ ก็ต้อง โทษขออภัยนะครับ ถ้ามาด้วยกันก็มีความสนุกสนานครับ ช้างเด็กเรา หลายเชือกน่าดูครับ
ไปไฟ ไปไฟชูหน่อยชูหน่อย กดหนึ่งกดหนึ่งไปไฟกดหนึ่ง ไปไฟมากดหนึ่งกดหนึ่ง ไปไฟมากดหนึ่ง เอ้าไปไฟมาแล้วกดหนึ่งเอ้า
ดูครับ หนุ่มหล่อเขาครับน้องดาวครับ
โอ้ดูน้องดาวครับ ไปไฟกดหนึ่งไปแล้วครับตามไปก่อน ตามไปก่อนตามไปก่อน
ตามไปแล้วครับพี่เสือตามไปแล้วเราตามไปดูกันนะครับ ว่าจะหนุ่มหนุ่มๆเราจะไปไหนครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยที่ สั่นไปหน่อยนะครับ กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นนางรำครับสาวๆนางรำครับ มา ทำพิธี แถลงข่าว ก็มี นางรำและมีหลายๆอย่างนะครับ ช้างเดินมาครับคอยติดตามไปดูอีกนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศทางด้านในของ วันนี้เรามาแถลงข่าวอยู่ที่ ที่ที่ไอการแสดงของ โอ ที่ สถานที่ขององค์การ โคชอาณาจักรนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ข้างในมาดูข้างในครับ กำลังปราศัย แต่ว่า น้องช้างเรายังไม่ได้ เข้าไปข้างในนะครับพอดีกำลังปราศัยอยู่ณขณะนี้นะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังของเราก็ มีน้องๆช้างนี่พี่อรไทยนะครับ ก็มีช้างหลายๆเชือกนะครับ มารอแถลงข่าววันนี้ อันนี้ไม่หมดทุกเชือกนะครับ งานช้างเรามีหลายเชือกนะครับ เยอะกว่านี้อีกสามสี่เท่าเลยนะครับอันนี้เป็น ช้างมาส่วนหนึ่งนะครับ ยังไม่มาหมดทุกเชือกนะครับ ถ้าวันงานช้างจริงๆนะครับ ที่ จังหวัดสุรินทร์นี่จะมีช้างมากกว่านี้ครับ คอย ติดตามไปดูนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับงานช้างของเรา ปีละหนึ่งครั้งนะครับ ช่วงเดือน พฤศจิกายนนะครับประมาณ อาทิตย์ที่สามนะครับ ก็ประมาณอยู่ช่วงกลางๆเดือนพฤศจิกายนนะครับ นี่ครับด้านหลังครับช้างเราก็มาคอย เวลาที่จะเปิดการแถลงข่าวนะครับ ครับกินหญ้าครับอยู่ข้างหลังครับคอยแล้วครับ คอยเวลาที่จะแถลงข่าวนะครับ นั่นก็ เด็กแก๊งของเรานะครับมาสามเชือกนะครับวันนี้ ก็มาไม่หมดทุกเชือกนะครับเพราะว่าติดธุระ บางคนก็ยังไม่ว่างครับตัดหญ้าตัดอะไรหาอาหาร ส่วน ปีใหม่ของเราวันนี้ไม่ได้มาด้วยครับไม่ว่างนะครับพอดีคุณแม่ ไปดูน้อง เป้ครับกำลังแข่งขันกีฬานะครับก็เลยให้คุณแม่ไปดู ไปเชียร์ลูก แข่งขันกีฬาสีอยู่ที่โรงเรียนนะครับ วันนี้เลยไม่เอาปีใหม่มาด้วยครับ อันนี้ดูเบื้องหลังครับยังยังไม่แถลงข่าวนะครับ น้องเสือของเราครับติดตาม ข้างบัวบานครับหนุ่มบัวบาน ก็คอยเวลาแถลงข่าวนะครับ ซุปเปอร์สตาร์มีน้องดาวครับ น้องดาวนี่พ่อคุณพ่อไม่อาหารนี่ ขาดไม่ได้ครับต้องมีอาหารมาด้วยตลอดครับ ก็คอยดูเวลาแถลงข่าว นะครับเดี๋ยวพ่อปีใหม่จะถ่ายให้ดู เผื่อ เอฟ ซี ไม่เคย ได้ดูว่าแถลงข่าวงานช้าง ครับเป็นยังไงจะมีกิจกรรมอะไร ต่างๆมากมายก็คอยติดตามชมกันนะครับ อันนี้นางรำครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มาคอย
แม่เจียงล่ะยังนึกว่าคุณ
แถลงข่าวนะครับ
เราก็รู้ก่อนลูกเออ
ครับอันนี้ก็เป็น ทัพไหนเนี่ยครับพม่าพม่ากับไทยนะครับ งานช้างเราก็มีการซ้อมช้างศึก คอยไปดูนะครับวันซ้อมใหญ่นะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ว่าจะเป็นยังไง เอาอันนี้เราก็ต้องตามไปหาน้องดาวเราอยู่ไหนนะครับ แก๊งของเราอยู่ไหนเนาะโอ้ตามเดินหาน้องดาวกันครับโอ้ เจอแล้วครับ มาพร้อมกับพี่เลิศลักษณ์นะครับเนี่ย อันนี้เลิศลักษณ์นะครับพี่เลิศลักษณ์ น้องดาว โอ้นิ่งนะครับ รอเวลา แถลงข่าวนะครับ ชุดนอนหรือชุดอะไรครับเนี่ย
มีอย่างโทรศัพท์ เอาเสียบปกไว้ไม่ได้เสียบปกไว้
โอ้
โทรศัพท์อยู่ในหน้าได้ละตัวก็ฟัง
โอ้น้องดาวนิ่งเลยนะครับ เดินลักก็นิ่งเหมือนครับ ถ้าพี่ปีใหม่มาต้อง
นี่สิต้องอะไร
มันเป็นจังไดบ่เล่นแต่แม่นปีใหม่มาถ้าว่าปีใหม่มานี่
ก็ล็อกแรกจะ
ต้องฉาก
ลก
ฉาก
บ่ต้องเอาฉากนั่นแหมฉากช้างป่าแหม
แรกเลยเนาะ โอ้ต้องช้าง
ช้างป่า
ช้างป่าดิโอ้ ใครจะไปรับช่วยพ่อปีใหม่ล่ะ
ขาดว่าได้แลนนี่คือจะคล้องมาได้ดอกเนาะลูก
โอ้ยผมว่าตกใส่ตรงหนึ่งเนี่ยปีใหม่นี่
โอ้หัวปีเลย
ว้าว
มือมือมือว่านส้มที่ว่าช้างป่ามีจักตัว ก็บ่เลื่อน
แปดแปด
แปดตัวติ โอ้พอดีมาได้บ่ได้ไปถ่ายเป็นจังได
เมื่อยแล้ว
เมื่อยเลยเด้อโอ้
ไปเมื่อยแล้วลูกชายเขาเมื่อยอยู่
เอ
เมื่อนี้คอยก็ทำท่า
ดาวนี่ชอบเนาะแต่ว่าพ่อเมื่อยดิ
วันนี้ผมทำท่าวิ่งเฉยๆงั้นเอาเปรียบเขาดีกว่ามันเหนื่อย
โอ้
เมื่อวานแสดงจริงเกินไป
เออแปลว่า
อันนี้ก็ร่มไม้รอเวลาที่จะแถลงข่าวนะครับ
แปลว่าเข้าสนามใหญ่คุณก็สิทำโตเป็นโตตลกเนี่ยสิติ
รอเวลาครับ
มันจังบ่เมื่อย
ถอยถอยถอย
นี่พอลื่นเขาคือบ่อยใส่ชุดนี่ชุดชุดนักรบนี่ไหม ใส่กับน้องน้องดาวเป็นช่างซึกนี่
เออถ่ายรูปกับดาวหน่อยได้เลย
ไอ้ช่างน้อยเนาะแต่งตัวเป็นช่างซึกคักเนาะ
หันไปทั้งพุ่น
บัวบานใส่ชุด
ไหมครับ
ถ่ายถ่ายรูปกับเบอร์บานไหมครับ
เออ บัวบานอยู่ไหนแล้วครับเนี่ย
เบื่อพ่อมันนรก
โอ้อยู่ทางหลังครับอยู่ด้านหลังนะครับโอ้หนุ่มหลองเราครับโอ้โห
อย่าไปถ่าย
วันนี้ทำไมมาแต่ตัวผู้เลยเด็กแก๊งเราเนี่ย ตัวเมียไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs>
ไปไหนหมดไม่รู้เลย
ตัวเมียต้องใส่นอน กินอิ่มแล้วก็นอนบ้างสาวปีใหม่กับสาวบุญ ดูครับดูครับ
เริ่มแล้วกับระบบ
คุณพากันทำอะไรครับโอ้โห
มาแล้วอย่าไปจี้เขาเขาเด็กผู้สาวแล้วมงจ่อย
ทำไมมันเบอมันคือเบอ
โอ้โหวันนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี มาถ่ายรูปด้วยครับ เอฟ ซี สาวสวยนะครับ
สีหรือเปล่า
เอฟ ซี หรือเปล่าโอ้โหพ่อเรือนดูครับพ่อเรือนชอบเลยนะครับกับน้องเสือเนี่ย โอ้โหดาวนี้เรานิ่งเลยนะครับ ดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาค่อยถ่ายก็ได้
นี่ก็เป็นทหารแต่งตัว มีทหารไทยกับทหารพม่าครับ
ฟังหน่อยได้ไหม ฝากแบบได้ไหม
กำลังสัมภาษณ์น้องเสือนะครับว่าสาวลำวงมาถ่ายรูป มาจากถ่ายกับพี่เสือนะครับ โอ้ คุณคุณว่าจะเป็น เอฟ ซี น้องเสือ <laughs> มาดูบริเวณข้างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหนุ่มขนเมืองแล้วก็ช้าง หมู่บ้านช้างของเราครับหลายเชือก
ต้องไปดูบัวบานเต้นนู่น ก็เสมบัวบานก็เต้น
โทษนะ เอาโชว์สเต็ปให้มั้งเนี่ยครับ โชว์สเต็ปหน่อยโบบานนะครับดูโบบานครับ ซ้อมใหญ่ซ้อมใหญ่ครับเออดูครับโหครับ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ บ่แมนเวลาขึ้นรถนี่โชว์สเต็ปดีเด้ขึ้นรถเข้าเนี่ยสายากันเนี่ย เออนะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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 โอ้อันนี้ย่อยนะครับซ้อมย่อยซ้อมย่อยอันนี้ย่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตามไปดู ข้างในนะครับใกล้จะถึงเวลานะครับ
เนี่ยค่ะความยิ่งใหญ่และความมหัศจรรย์นะคะของงานช้างจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะยิ่งใหญ่ตระการตามากๆนะคะแค่รำวงนี่ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะคะ
นะครับเป็นบริเวณ ด้านในนะครับ
This is a very fantastic and very huge festival of the world, and also you now they are all very happy.
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่าน
นี่ก็เป็นบริเวณด้านในนะครับ
สุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ได้นำทีมข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะคะท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชนนะคะได้ร่วมรำวงกับน้องช้างของเราแล้วก็บรรดานางรำนะคะซึ่งก็มีหลายยุคหลายสมัยหลายรุ่นเลยทีเดียวนะคะสำหรับนางรำของเรา ค่ะ
And so like to extend our heartfelt thanks to Excellency Suwapong Kitiphatpibul, Surin Provincial Governor, and Her Excellency for today to join us for the dance.
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพึ่งเมืองสุรินทร์นะคะ
Once again, give them a big hand.
ขอบพระคุณ ค่ะ พร้อมด้วยน้องพิมพิมพ์รีดีสมด้วยนะคะรำอัปสราสูงมากๆค่ะและที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะปรบมือดังๆให้กับน้องช้างของเราด้วยนะคะ
Thank you very much for our fan show today.
น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะจะอดไม่ได้พิธีกรขอรำด้วย <laughs> เป็นการ warm up ก่อนที่จะไปรำบวงสรวงค่ะในเย็นวันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของความสนุกสนานครื้นเครงสะท้อนถึงความเป็นสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่แล้วก็ถิ่นอารยธรรมจริงๆนะคะ
ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่องของน้องพังปีใหม่ด้วยนะครับขอบคุณกรมการพัฒนาจังหวัดสุรินทร์นะครับ ขอบคุณน้องแสงสิ่งของได้ก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามชม
The world can see this.
ครับวันนี้ก็
และในช่วงนี้นะคะเราจะขอเวลาในเรื่องของการ
สวัสดีครับ